กราบสวัสดีครับ พี่น้องป้องปาย FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ วันนี้ป๋าจอนกาสี มาแจ้งข่าวเกี่ยวกับประชุม นะครับ ประชุมทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้พ่อใหญ่จุล เฮ็ดเป็นบุญกฐินนะครับเด้อ เพราะว่ากะรอมาหลายปีแล้ว ที่นี่ก็ถึงวันนี้ก็ประชุมกันอยู่ที่บึงกระจับ นะครับ เพื่อสิได้แจ้งข่าวคราวให้พี่น้องป้องปายได้รับทราบ เนาะครับเนาะ ว่า ได้มื้อใด ทอดวัดใด อีหยังเป็นจังใดนะครับ ก็ได้ไปประชุมกัน นะครับ เริ่มงานมื้อวันที่เท่าใด เอานะครับนะ กะจังค่อยไปเบิ่งกันนะครับ เบิ่งกันไปช็อตๆ นะครับเนาะ โอเคครับ โอเค ครับ มื้อนี้เอิ้นพี่เอิ้นน้องมากินข้าวนะครับเด้อ สิจัดงานบุญกฐินอุทิศส่วนกุศลไปให้พ่อใหญ่จุล นะครับ นี่ ญาติร่วมญาติกัน รวมญาติกันนะครับ ตอนนี้ปรึกษาหารือกัน นะครับ นี่อาหารการกิน ได้ลาบหมู นะครับ คน
เขาเตรียมแล้ว เขายังหลายเลยตำ
แซ่บบ่ยาย บ่แซ่บได้ไปหาหมอเด้อเจ้า เออ โอเคครับ โอเค โอเค
แซ่บเหมือนกันนะเสี่ยเอ้ย
ขอบักลิ้นฟ้าเนี่ย ยายพรนั่น
ประชุมกันสิเฮ็ดบุญหาพ่อใหญ่จุล เฮ็ดกฐินเด้อครับเด้อ พี่น้อง
ปลาคากระต้มจะมาเลี้ยง
ผมก็นั่นแหละมันก็คัก ญาติทุกคนทุก
เอามาใส่เนี่ย แค่ลาบน้อยเนี่ย เลี้ยงตาม
อยู่ที่บ้านหนองทอน ตำบลบึงกระจับ อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ มาประชุมกันอยู่ที่ งานบุญกฐินทำบุญส่วนกุศลไปให้พ่อใหญ่จุลนะครับ โอเคนะครับเนาะ เอากันเลยครับ กินข้าว กินข้าวด้วยกัน
รถไฟไปด้วย
ซึ่ง
มีเจียวมันยา มีปลาทู มีปลาแดง
ไปมื้อใดแล้วจันจันลูก มาบ่ได้ ไปว่าอยู่ที่ปลาแมงดา ลูกว่ามัน แล่นได้หมด
เป็นข่าวกันนะครับเนาะ ตอนนี้บ่ทันได้เว้าเรื่องการเรื่องงานหรอกครับเนาะ โอเคครับ กราบสวัสดีครับ พี่ป้าน้าอาทุกผู้ทุกคนครับ มื้อนี้ก็มาอัดคลิปนะครับ อัดคลิปทำเป็นวิดีโอบอกข่าวนะครับ บอกข่าวดีนะครับเนาะ กับพี่กับน้องนะครับ ผู้ใดเห็นคลิปนี้อยู่ก็อย่าลืมแชร์ไปหยังไปเด้อครับเด้อ เพราะว่าทีมงานป๋าจอนสิได้จัดบุญกฐินนะครับ พร้อมทั้งบุญแจกข้าวหาพ่อผมเอง หรือว่าพ่อใหญ่จุล ถุนนอกนะครับเนาะ จึงได้มาอัดคลิปชี้แจงกับพี่น้องว่าได้วันที่เท่าไหร่นะครับเนาะ ไปทอดวัดใดนะครับ ผมก็ชี้แจงให้พี่ให้น้องได้รับทราบเด้อครับเด้อ คืองานนั้นนะครับเนาะ ได้ไปเว้าได้ประชุมปรึกษาหารือกับพี่กับน้องนะครับ อยู่ที่บ้านน้องทอนนะครับ ก็ปรึกษาหารือกันนะครับ สรุปแล้วได้ข้อตกลงกันกะมื้อวันที่ 2 เดือนพฤศจิกานะครับ เป็นมื้อโฮมนะครับ มีพระเทศน์สองธรรมาสน์นะครับ อยู่ที่บ้านบึงกระจับนั่นแหละครับ บ้านพ่อใหญ่จุลละคือสิเฮ็ดบุญกฐินพร้อม แล้วก็เฮ็ดบุญแจกข้าวหาเพิ่นพร้อมนะครับ ผมจึงมาแถลงข่าวหรือว่ามาบอกพี่บอกน้องไปเอาบุญนำกันเนาะครับเนาะ ไปเอาบุญนำกัน ครับ ก็ได้ปรึกษาหารือกับกำนันขำ ผมป๋าจอน แล้วก็น้องทอน แล้วก็ท่านรองแถว ป้าติง ป้าอาจ แล้วก็อาจารย์สงกรานต์ แล้วก็หนูคือ แล้วก็พ่อใหญ่เอียด พ่อใหญ่มูล ผ่องศรี ทุกผู้ทุกคนนะครับ ในวงตระกูลในพี่ในน้องกัน ก็ได้ข้อสรุปว่า ปีนี้สิเฮ็ดบุญนะครับเนาะ หาพ่อใหญ่จุล ผมก็เลยได้มาอัดคลิปนะครับ เพื่อสิโพสต์แจ้งข่าวให้พี่ให้น้องได้รับทราบนะครับ มาเอาบุญนำกันนะครับ งานก็สรุปเรียบร้อยก็คือได้วันที่ 2 พฤศจิกายนนะครับ เป็นมื้อโฮมอยู่ที่บึงกระจับนะครับ วันที่ 3 พฤศจิกานะครับ แห่ไปทอดที่วัดเตาถ่านนะครับเด้อ เป็นวัดเตาถ่าน บ่แม่นวัดบึงกระจับ เป็นวัดเตาถ่านนะครับ บอกผู้ใหญ่ปันหรือว่าทางวัดก็แจ้งไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะ ว่าปีนี้สิเฮ็ดบุญหาพ่อ แล้วก็เฮ็ดบุญกฐินพร้อมนะครับเนาะ ก็เลยปรึกษาหารือกัน ก็ตกลงกันเรียบร้อยนะครับ ว่า ได้วันที่ 2 วันที่ 3 เป็นมื้อทอดนะ ตรงกับเสาร์อาทิตย์ เดือนพฤศจิกา พุทธศักราช 2567 ไปเด้อครับเด้อ บรรดาพี่น้องป้องปายเพื่อนฝูงเอฟซีของป๋าจอน สิมาร่วมทำบุญนะครับ ก็ขอเรียนเชิญเด้อครับเด้อ แจ้งความประสงค์จุดประสงค์มานะครับ เพื่อนฝูงพี่น้องนะครับ หรือว่าอยู่ต่างประเทศนะครับ หรือว่าอยู่ในไทย อยู่แห่งหนตำบลใดนะครับเนาะ ครับ ผมแจ้งข่าวไปนะครับ ผมก็อยากให้พี่ให้น้องมาเฮ็ดบุญกฐินนำกัน เอาบุญใหญ่นำกันเนาะครับเนาะ ก็คงสิเข้าใจตรงกันนะครับ ก็สิแห่จากบึงกระจับไปทอด ณ ที่วัดเตาถ่าน ตำบลบึงกระจับ อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์เฮา งานเมื่อวันที่ 2 ที่ 3 พฤศจิกาเด้อครับเด้อ เฮ็ดบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้พ่อใหญ่จุลเพิ่นนำนะครับ เพราะว่ากะหลายปีแล้ว แต่ที่นี่บ่ได้เฮ็ดให้เพิ่น กะเลยสิจัดให้ ปรึกษาหารือกับพี่กับน้องแล้วกะได้ความโอเคนะครับเนาะ ไปนำกันเด้อครับเด้อ ผู้ใดสิเป็นประธาน ผู้ใดสิเป็นรองประธาน ผู้ใดสิเป็นคณะกรรมการ กะแจ้งจุดประสงค์ได้เด้อครับเด้อ แจ้งมายังผม ป๋าจอน ถุนนอก หรือว่าแจ้งไปยังกำนันขำ ถุนนอก อยู่ที่ตำบลบึงกระจับ หรือน้องทอน หรือญาติโกงโตกาทุกคนเด้อครับเด้อ กะแจ้งความจุดประสงค์มานะครับเนาะ มาเอาบุญนำกันเด้อครับเด้อ พี่น้องเอ้ยนะครับ ทีมงานป๋าจอนได้จัดขึ้นเอาบุญนะครับ เป็นบุญกฐินนะครับเนาะ ไปทอดนำกันนะครับ มาทำบุญนำกันนะครับเนาะ จึงได้ออกมาอัดคลิปแจ้งข่าวลงเฟซ ให้พี่ให้น้องได้รับทราบ แชร์กันไปเด้อครับเด้อ บอกพี่บอกน้องสาธุชนผู้ที่ใจบุญ เพื่อนฝูงเอฟซีทุกผู้ทุกคนนะครับ มาทำบุญนำกัน มาได้บุญด้วยกัน มาอุทิศส่วนกุศลด้วยกันนะครับ ฤดูกาลกฐินก็ออกพรรษาลาพระเจ้าเนาะครับ อีกประมาณ 3 เดือนนะครับ กะจั่งค่อยพ้อกันนะครับ ผู้ใดที่ร่วมทางใดก็ติดต่อได้นะครับเนาะ มาทำบุญนำกัน เดี๋ยวผมก็สิพิมพ์การ์ดใบฎีกาบอกบุญไปอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะ ก็คงสิรับทราบเด้อครับเด้อ ทำบุญกฐิน ทอดที่วัดเตาถ่านวันที่ 2 ที่ 3 พฤศจิกายนนะครับ อีก 3 เดือน พร้อมทั้งทำบุญหาพ่อใหญ่จุลนะครับ อุทิศส่วนกุศลไปให้เพิ่นนะครับ ก็คงสิรับทราบจังซี่เด้อครับเด้อ แจ้งมาเด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับ พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนเห็นคลิปนี้อยู่ กะอย่าลืมอนุโมทนาสาธุมาเฮ็ดบุญกฐินนำกันเด้อครับเด้อ สาธุ บอกบุญกับพี่กับน้องนะครับ มาร่วมบุญกับทีมงานป๋าจอน และก็ทีมงานกำนันขำ ทีมงานพี่ป้าน้าอาของผมเองนะครับเนาะ เห็นคลิปนี้รู้ก็อย่าลืมนะครับเด้อ มาทำบุญนำกัน จบไปเพียงแค่นี้เด้อครับเด้อ ขอให้พรให้พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับเด้อ คิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนาเด้อครับเด้อ ไว้เจอกันคลิปที่ 2 หรือไลฟ์สดต่อๆ ไปนะครับ ใกล้ๆ มื้อค่อยพ้อกันเรื่อยๆ นะครับเนาะ ขออนุโมทนาสาธุครับ สบายสบายดีครับ